พร้อมถ่ายไหมนี่นะกล้องได้ยัง
ได้ละ
ได้แล้วแหมนี่ให้ทำไงดีจริงๆ
ฉันบอกแล้วว่าหลานฉันน่ารักพวกเธอสองคนต้องเข้ากันได้ดี
ใช่เลยสกายเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆให้ทำอะไรก็ทำไม่เถียงเลย
Oh, so cute. You two are really getting along just fine. And Bon, you should come over for dinner tonight. I'm gonna invite my friend in June. She's preparing a lot of yummy food.
โหผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ I'm so happy thank you very much ครับ
เออว่าแต่นี่สองคนกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ย
อ๋อพี่บอลให้หนูท
จะพูดอย่าพูดอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
โอ้โหอะไรอ่ะเรื่องแค่นี้ก็ต้องเป็นความลับกันเหรอเนี่ย
รอดูเองแล้วกันอ่ะพร้อมไหมสกาย
ำเอาค่ะ
มาเดี๋ยวพี่เริ่มไปนะเริ่มไปนะ นี่นะฮะมะม่วงมะม่วงนะฮะมะม่วงเปรี้ยวนะฮะ โอ้ยเปรี้ยวจริงๆนี่
มามาหนูลองบ้าง อือหือหือมันเปรี้ยวมากอะแบบโซซาวอะ
เออเรา โอ้ยเปรี้ยว
หืม
อุ้ยอยากลองบ้างเลยอ่ะ
Go ahead, June.
ไหนลองสิ หืมเปรี้ยวกี่โมงอะเนี่ยนี่มันมะม่วงมันหวานจะตายโอ้โห acting กันทำไม
เอาก็นี้มันเป็นคอนเทนต์ถ้าเราสองคนเนี่ยใครแสดงได้สมจริงกว่ากันแบบว่าดูเปรี้ยวได้มากที่สุดเนี่ยก็จะชนะ แบบว่าแสดงได้ดึงดูดทุกสายตาแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะไอ้ charisma
Charisma
อันนั้นแหละเหมือนกันใกล้เคียงกัน
อ๋ออ๋ออ๋อไม่งั้นเดี๋ยวฉันขอลองบ้างนะ ขอลองบ้างนะ มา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 
Okay, June.
ให้คิวให้คิวเลย
อ่ะแล้วนะห้าสี่สามสองอืมเปรี้ยวมาก
ขอมากกว่านี้ ขอมากกว่านี้อ่าขอมากกว่านี้
มากกว่านี้ก่อนเอาใหม่
Okay, come on, June.
โอเคเปรี้ยวนะเปรี้ยวนะห้าสี่สามสองโอ้โหเปรี้ยวมาก
โอเคหันกลับเลยอย่างนี้พอเลย
ทำไมอ่ะ
แข็งเหมือนหินเลย มันดูไม่เปรี้ยวเลยไม่มี attitude ของนักแสดงเลยไม่ได้เลย
อื้อหือหน้าตัวเองเนี่ยดีมากเลยมั้งเฮ้ยฉันไปทำอาหารแล้วก็ได้
Okay, June.
พี่บอลคะ คนชนะได้อะไรเหรอคะ
อ๋อสำหรับคอนเทนต์นี้นะ ถ้าใครชนะก็จะได้ความภาคภูมิใจ ได้ความสุข รู้สึกยินดีเปรมปรีดิ์เห็นไหม
Ralph I need help. We ran out of salt. I need it right now.
Okay, I'll take care of it immediately.
พี่ลาฟนี่ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะพี่ลาฟจะเอาอะไรไหมหรือว่าสกายจะเอาอะไรไหม
I also want some chocolate. I have been eating mango all day long.
Okay, then some chocolate and salt.
Salt and chocolate โอ้โห ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ไว้ใจได้เลยเดี๋ยวผมมา Salt and chocolate เอาอะไรนะ
Chocolate and salt.
อ๋อ chocolate and salt
Mm.
Ralph,
Yes?
I need a carton of milk. If there are eggs, please buy some too.
Okay, I'll take care of it right away. Hang on. <laughs> Sorry.
Okay.
Hello? Bon, yes, I need a carton of milk, and if they have eggs, buy five. Okay, you got it? Bye. Coming soon.
มาแล้วครับผม นี่ของที่สั่งได้ครบหมดเรียบร้อยครับช็อกโกแลตของน้องสกาย อ่า
Thank you, bro.
enjoy นะครับนี่
Mm.
อ่า อันนี้ของพี่ลามครับเกลือ
Oh,
อ่า
thank you.
ที่โทรมาสั่งเพิ่มก็นี่ครับ milk อ่า
Yes.
one milk อ่า
Ah, perfect.
two milk
Two three milk three four milk four five milk ครับ
Five milks?
ครับ
Bon, I ordered a carton of milk, and if they have eggs, buy five.
อ่ะก็นี่ไงครับ ครบห้ากล่อง five เลยครับ <laughs> เป็นไง เก่งภาษาอังกฤษนะเนี่ยพี่เก่งเนาะ
เก่งกี่โมงครับ
เออพี่บอลคะ คือพี่รับเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นค่ะ
Ralph, did you get everything I ordered? Otherwise, we won't be able to finish cooking in time.
Well, I ordered a carton of milk and five eggs, but Bon here, he brought me one, two, three, four, five cartons of milk.
And where is egg?
And no eggs. Where are the eggs?
นี่ไงครับ นมห้ากล่องตามที่สั่งเลยนะครับ เนี่ยครบเลย
แล้วแกเอามาทำไมตั้งห้ากล่องเนี่ย
ก็พี่ลาวเขาบอกไม่ใช่หรอว่า ถ้ามีไข่ให้ซื้อนมมาด้วยห้ากล่อง นี่ไง
Huh? Ralph, what did you tell Bo?
Well, I said buy a carton of milk, and if they have eggs, buy five. But Bon, he misunderstood me. Look, he bought five cartons of milk.
โอ้ยไม่ได้เข้าใจผิดเลยเข้าใจถูกแล้วครับ พี่ลาฟอยากได้นมกล่องไม่ใช่เหรอ ก็นี่ก็ซื้อมาให้แล้วไง แล้วก็ที่บอกว่าอะไรนะ and if อ่ะถ้ามีไข่อ่ะซึ่งที่ร้านก็มีไข่เยอะเลยแหละ เปิดฟาร์มได้เลย ก็นี่เลยไง I buy five นี่ไง so I bought five เนี่ย one two three four five อ่า ถ้ามีไข่ซื้อนมมาด้วยห้ากล่อง
โอ้ยฉันจะ crazy จริงๆแล้วเนี่ยบอลพี่ราฟเนี่ยเขาบอกว่า I want a carton of milk and if they have eggs buy five อยากได้นมหนึ่งกล่อง แต่ว่าถ้าเกิดที่ร้านเนี่ยมีไข่ก็ให้ซื้อไข่มาด้วยห้าฟอง ไม่ใช่ถ้าเกิดที่ร้านมีไข่ให้เอานมมาด้วยห้ากล่องโอ้ยต้องฟังดีๆนะบอลคนบ้าอะไรเนี่ยเข้าใจผิดไปได้ขนาดนั้น
Yeah, Bon, and if is a conditional. It's about a situation. Hmm.
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ I know okay
ไม่เป็นไรนะคะพี่บอลคนเราผิดเนี่ยเป็นครูแต่ว่าหนูว่าระดับพี่เนี่ยน่าจะเป็นผอแล้วนะคะ
อืม อืมเบาๆแต่เจ็บ
จริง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 
<laughs>